นะองศาชันกว่าหน่อยนึง นะครับฝั่งนี้โยมากกว่านะครับโยเอียงมากกว่า นะครับไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะไม่ใช่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็พอ ลักษณะของ ภาพรวมแล้วเราก็มาดูลักษณะของส่วนศีรษะนะครับส่วนศีรษะขององค์พระท่านนั้นเราลองขยาย จะชัดไหม ขยายนิดนึงนะครับน่าจะชัดขึ้นนะ หวังว่าจะทำให้ ชัดขึ้นหน่อยอ่าชัดนะ ส่วนของศีรษะท่านนั้นจะเป็นลักษณะของการแกะแม่พิมพ์ได้แบบโหนกนูนกลมลึกใหญ่มากเลยนะครับเทียบกับองค์พระก็ศีรษะใหญ่โหนกนูนนี่ครับ เนี่ยลักษณะของมิตินะสูงนะครับจากแม่พิมพ์เนี่ยจากแม่พิมพ์เนี่ยเนี่ยแม่พิมพ์ถึงนี่เลยนะแม่พิมพ์เนี่ยลึกมากนะครับแม่พิมพ์หลวงปู่ทวดนะฮะถึงนี่เลยแล้วก็นี่ครับ นี่ครับแม่พิมพ์ขอบแม่พิมพ์แม่พิมพ์ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใช่ลึกถึงนี่อันนี้คือเนื้อพระแม่พิมพ์นี่นะครับ เนี่ยลึกมากนะครับแล้วก็โหนกนูนนะครับโหนกนูนหน้าผากโหนกนูนถ้าเรามองมิตินี้ นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นพิมพ์กรรมการเนี่ยมักจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้พี่น้องครับมักจะมีเนื้อเกินบริเวณเนี้ย ด้านบน ด้านบนซ้ายบนศีรษะซ้าย ขมับก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับเห็นไหมครับขมับสองข้างไม่เหมือนกันขมับด้านซ้ายเนี่ยเว้าเข้าไปขมับด้านขวา ไม่เว้ามากแล้วก็มีลักษณะเป็นเนื้อนูนๆเหมือนหูเนี่ยครับเนื้อนูนๆเหมือนหูนะครับเพราะฉะนั้นขมับแตกต่างกัน เนี่ยขมับแตกต่างกันหน้าผาก จะเป็นขีดนะเป็นขีดองค์ที่ติดชัดๆเนี่ยเป็นเส้นเลยสองเส้นสามเส้นเลยนะครับจะเป็นขีด นะฮะแต่ว่าองค์นี้ก็น่าจะกดพิมพ์มาระยะหนึ่งเห็นไหมครับลักษณะของของขีดของเส้นเนี่ยมันหายไปนะครับ ตาตาขององค์พระท่านถ้าพิมพ์กรรมการก็จะเป็นขีดนะครับองค์ที่ติดชัดๆส่วนใหญ่ตาขวาจะติดชัดจะเป็นขีดตาตาซ้ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะโบโบอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าองค์ติดชัดก็จะเป็นขีดอย่างนี้นะพี่น้อง